สวัสดีทุกท่านที่เคารพนะคะ วันนี้หญิงจะมาสอนล้างหน้า แต่ว่าจะต่างไปจากเดิมก็คือจากเปลี่ยนจาก Baby Oil นะคะ Baby Oil ที่แยใช้อยู่ปัจจุบัน ไม่ใช่ปัจจุบันดิในอดีตและนานมากแล้วนะคะ ยี่ห้อคัสสันเลย เพราะมันชอบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยใช้ประจำเอาหมดเลยเก็บไว้ทำไมนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็น cleansing แทน เพราะว่าคือเรื่องของเรื่องคือเห็นพี่หลินใช้แล้วว่ามันดีมาก พี่หลินก็คือเจ้าของร้านลีด้าช็อปนะคะ ที่สามเวลาแย้แย้รีวิวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีขายหมดเลย <laughs> ไปซื้อกันได้จ้ะโอเคก็ นี่ยี่ห้อปริมนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูทีละอย่างนะคะ แล้วก็หลายคนถามว่าแย้ล้างตาให้สะอาดอย่างไรนะคะ แย้ก็ใช้เมเบลีนกับลาเลียนะคะซึ่งทั้งสองแบรนด์นี้แย้คิดว่ามันไม่ต่างกัน ต่างกันอย่างเดียวก็เอาลืมถอดขนตานะคะ ต่างกันอย่างเดียวก็คือเรื่องของราคาหรือเปล่า คือราคาปริมาณอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองดูไปแล้วว่าช่วงไหนที่แบรนด์ไหนมันมีโปรโมชั่นเนี่ย เราก็ซื้อแบรนด์นั้น อันนี้คือวิธีวิธีล้างตาของแย้นะจ๊ะ ดูง่ายปะดูแบบตาหรือเปลือกตาบนสะอาดแล้วเรียบร้อย อย่างรวดไวนะคะสำลีจ้ะเทลงแบบนี้นะ แล้วก็กดกดไปนะคะ กดสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยๆถูออกข้าง ถูออกข้างออกข้าง คือจริงๆถ้าสำลีชุ่มจะดีเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยถ้าเราเอาสำลีเราเช็ดเยอะๆ เช็ดแรงๆ โดยที่ความเปียกชื้นมันมีน้อย มันก็จะเป็นผลให้ตาของเราได้ระคายเคืองขึ้นมาโอเคปะ เนี่ย ช้าๆ เหมือนกับว่าให้ให้เครื่องสำอางเราเนี่ยมันได้สัมผัสกับตัว remover ตัวเนี้ย ลองดูลองดูนะคะ อืมใกล้เสร็จแล้วนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือใครที่บ่นว่าอ๋อน้ำไม่สะอาดตาเป็นแพนด้าตื่นเช้ามาก็ยังดำอยู่ แย้ก็เป็นนะบ่องกง คือเราไม่ต้องไม่ต้องไปคิดมากหรอกว่าอุ้ยตื่นเช้ามาตาเป็นแพนด้าอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดมากเพราะว่า คือล้างไม่สะอาดล้างไม่ยังไม่เคยสิวขึ้นที่ตาบ่องกงไม่เคยสิวขึ้นที่ตาเลยดังนั้นดังนั้นไม่ต้องเรื่องกังวลมากนะคะถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าเฮ้ยล้างตาไม่สะอาดอะไรอย่างงี้นะคะนี่ใช้ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็อาจจะตบท้ายชีวิตด้วยเจ้าสิ่งนี้นิดนึงนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะตอนต่อไปเราจะมาใช้เจ้าตาเลยเราจะมาใช้เจ้านี่กัน มันดีมากเลยนะ อันนี้บอกตรง แต่ต้องเรียนให้ทราบตามตรงว่าราคาย่อมสูงกว่า Baby Oil อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครมีตังก็ใช้อันนี้เถอะ เพราะว่ามันเร็วอะแล้วมันอ่อนโยนต่อผิวมากอะเอออ่ะลองดู แล้วก็บอกอย่างหนึงนะคะเตือนเลยว่าห้ามเข้าตาเด็ดขาด บีบมาประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ห้ามเข้าตาเด็ดขาดเพราะว่ามันแสบนะ จุดแรกที่เราควรจะทาคือจมูกก่อน ตัวนี้เหมือนพอเราลงไปปุ๊บเนี่ย บี บี ที่เราทาไว้เนี่ย หรือเครื่องสำอาง หรือรองพื้นอะไรต่างๆที่เราทาไว้นะ มันจะลอยขึ้นมาเลยอะเออ โอเคมากอะชอบ แต่เมื่อก่อนเนี้ยแย้ไม่ใช้ไม่ใช้ cleansing เพราะหนึ่งแพงสองเคยใช้ cleansing milk แล้วเหมือนแบบเป็นสิวๆอะอืมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ milk ลองดูนะจ๊ะ ถูให้ทั่วอย่างนี้เลย นี่ฮะคุณผู้ชมคะ นี่ หมดใช้เปลืองวะ แต่จริงๆแล้วถ้าถ้าใครเออถ้าใครแบบว่างบน้อยนะใช้ baby oil เดิมดีแล้ว แต่ถ้าใครแบบว่างบเยอะแล้วก็เป็นห่วงผิวมากอะไรอย่างเงี้ยใช้อันนี้ก็ดีนะคะ เพราะอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มัน เพราะว่ามีคนบ่นมาอุ้ยหนูใช้ baby oil ไม่ได้มันมันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้โคตรโคตรดีอะไม่รู้จะว่าไงแล้วว่าเออ <laughs> ดีมาก สักครู่ ลืมล้างปาก <laughs> ปากต้องใช้ตัวนี้ ล้างปากก่อน แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเราทาเรา เราทาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ควรจะล้างหน้าทันทีเลย ไม่ควรปล่อยไว้นานนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องใช้สำลีซ้ำ พูดง่ายๆว่าพอเราลงทั่วหน้าเนี่ยเราก็ไปล้างหน้าได้เลย
ห้ามเข้าตานะแสบตา
บอกตรงนี่คือข้อเสียของมัน มันก็เป็นทุกยี่ห้อไม่แน่ใจนะคะ อีกนิดนึงเพื่อความมัน นี่อย่างนี้เลยนะก็ล้างหน้าสะอาดเกลี้ยงสุดยอดขั้นเทพ หรือแย้อาจจะตื่นตาตื่นใจก็ได้เพราะแย้ไม่ไม่เคยเจอ ไม่เคยใช้ cleansing แบบนี้มาก่อน โอเค พกมาในห้องน้ำเลยนะคะอันนี้ เราวันนี้ลาไปก่อนดีกว่า แต่ถ้าใครงบน้อยนะคะ Baby Oil ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีสุดเหมือนเดิมนะคะ โอเค ปา รักนางอ่ะ นี่ก็รักนาง L'Oreal ทั้ง Maybelline เลยสุดยอดทั้งคู่ The best นะคะ